ยอร์ช ยงศิลป์ดีใจปล่อยซิงเกิลแรก ขอบคุณแฟนคลับคอยซัพพอร์ต เปิดตัวเป็นนักร้องอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วสำหรับหนุ่มยอร์ช ยงศิลป์ปล่อยซิงเกิลแรกในชีวิตเซเว่น พร้อมเปิดค่ายเพลงเองยอร์ชเอนเตอร์เทนเมนต์เผยนำประสบการณ์ทั้งหมด จากที่ไปเป็นเด็กฝึกที่เกาหลีมาปรับใช้ทั้งเรื่องการเต้นและการร้อง โดยในงานยังมีเซอร์ไพรส์เมื่อนางเอกดังนุ่นวรนุชที่เคยรับบทเป็นแม่ลูกกัน ในละครทองเนื้อเก้า ได้นำดอกไม้มาแสดงความยินดีด้วยค่ะ ซึ่งหนุ่มยอร์ชเผยว่าดีใจพี่นุ่นวรนุชโผล่เซอร์ไพรส์กลางเวที ส่วนตัวไม่ได้เจอกันราว 5-6 ปีแล้ว แซวขำๆ เห็นหน้าอีกฝ่ายแล้วกลิ่นยาดองแม่มาเลย มองความฝันสำเร็จไปแล้วขั้นหนึ่ง แต่ยังมีอะไรที่อยากทำอีก วันเกิดปีนี้อายุครบ 21 ปี ถือเป็นปีที่ได้จัดงานวันเกิดใหญ่ที่สุด แย้มมีงานพรีเซนเตอร์ตามจีบอยู่บ้าง ตั้งแต่กลับมาไทย แอบตกใจกระแสแฟนคลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ขอบคุณที่ทุกคนคอยซัพพอร์ต ส่งกำลังใจไปให้ตั้งแต่เตรียมเดบิวต์